วันนี้กูจะพูดจาสุภาพเรียบร้อย
เฮีย
เป็นเฮียอะไรล่ะ
ตรงจักกระทืบหลวงพี่ไปสัตว์
พูดจะพูดจาสุภาพเรียบร้อยวันนี้กูจะไม่บูลลี่ใครไม่ด่าใคร
เฮียแปลนหน้าอย่างนี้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 
ไม่ทันอะไรไอ้เหี้ยกูว่า
เดี๋ยววิ่งไปเตะหน้าทอมไว้เฮียวอเนี่ย
อ้าวลองแจ็คก็ได้เดี๋ยวมาเดตัดก็มาเดไอ้เฮีย
ยอมรับเป็นทอมดิยอมรับเนี่ยนี่
อะไรอ่ะ
เออ
ปั้นนะปั้นนะปั้นนะ
หมายถึงฝั่งมันอะไร
ฝั่งมันไม่มีทอมนะมีกระเทย
อ๋อใช่เหรออ่ะแสดงว่าพี่ใหม่ยอมรับ
เอาดีๆฟังไหน
โอ้ยอีเหี้ย
แปดหมื่นมีโดง
ตีปั้นก่อนตีปั้นก่อนเร็ว
ผมวิ่งไม่ถึงฝันว่ะโดนเสียบก่อน
ไอ้เหี้ยพี่กูโคตรเบาเลยเก้าพันแปดไอ้สัตว์จะบอกว่าพิษท็อปก็คงไม่ใช่
โอ้โหไอ้เฮียเข้าปั้นไม่ได้อ่ะ
ๆอะไรนะใครจะกินข้าวปั้น
เจอใครจะกินเขาวัน
ไอโดงโดนยากิไปสาม
เข้าไปตีปั้นไม่ได้
ไม่โดนเลยมันใส่เซ็ตหลบเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน
ทันวี
โอ้โหปั้นเหลือตั้งหกสิบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ก็ถ่ายสองพันเลยเฮียประดับเซน่าหายอ่ะ
กูตี
ก็ธรรมดา
โอ้
ไปไหมไป
เหี้ย
ไป
โดนธนูโอ้ยธนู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 เต็มบ้าน
อ่าไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เฮีย
เกิดมาให้เฮียนี่ปั๊มว่ะ
นี่ไงปั๊มไม่ล่ะดาบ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 
ไหนปั้นแรกเราวะ
โอเคไปไปพยายามตีอยู่พยายามตีอยู่
โดดอยู่
ไอ้เหี้ยวิ่งไปวิ่งไปเตะได้สองทีตายสองทีตาย
เอาตรงไหน
ไหวไหม
เตะไอ้ควยนี่ก่อนแล้วกัน
สวยสวยสวยไอ้หลามแก้แล้วไปต่อ
ไปกัน
ไปกันต่อ
ว่า
เออไปกันต่อเร็วๆมาเร็วไปกันต่อ
มาดิมาดิ
ไปไหนอะ
มาดิมาอยู่บ้านมันดิเอ้าไอ้เหี้ยวิ่งกลับบ้านกันเหี้ยเลยอ่ะชวนมาบ้านมันไอ้เหี้ย
เลยวิ่งแล้วเลย
ควยเอ้ยบอกว่าไปกันต่อย้อนทับหมดเลย
ย้อนกลับหมดเลย
เออ
ไม่พี่
มีมึงมาไปคนเดียวไอ้เหี้ย
ไปไปกันต่อ
กูตายคนเดียว
บอกว่าไปกันต่อ
ไปกันต่อเลย
ไปกันต่อแบบใดเหี้ย
ไอ้เชี่ยวิ่งวิ่งไปจะเข้าบ้านมันหน้าทิ่มดินเลยสัตว์
ปันเกิดปันเกิด
ดาบดาบ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โดนชัดทอน
มา
ทำไมไม่ตีวะ
หันกวงไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไล่นี่ไล่นี่ไล่อ้า
ทิศต่อไปทิศต่อไปเออ
นี่ไล่เฮ้ยช่วยกูด้วย
เอ อ
แหมให้ให้ให้ผมพิษแล้วให้ไม่เห็นมีใครยิงเลยครับพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่
น้องบาง
ผมก็พิษให้แล้วไม่มี
มาอยู่มาอยู่ไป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 ดาบดาบดาบไปกันต่อ
อ๋อ
อุ้ย
อีเหี้ยกูยิงอ่ะของกูออกก่อนทีนี้ต้องตีน
ฟรีสปอร์ตอยู่กูวิ่งฟรีสปอร์ตอยู่มาดีวิ่งฟรีสปอร์ตอยู่
เอือ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เฮ้ยอีอ่ะ
โอ้โหเกิดมา
ป๊อปวันนี้มึงจะข้างไหมเนี่ย
พ่อมึงเลย
กดมั่วชิบหาย
ที่วีฟรีสปอร์ตตั้งนาน
เอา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 
อุ้ยก็ตาย
ปั้นปั้นปั้น
พี่ใหม่สัตว์เออเข้าไปอย่างนั้นอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอากูพี่
ไอ้เหี้ยมึงเนื้อมึงสตันแมนอะไรเหี้ย
โอ้โหได้อยู่นะ
เก็บธนูดิเออไปกันต่อเร็ว
ไปเลย
เกิดหมอนี่เกิดหมอน้ำพังหน่อยดิ
คนไหนคนที่ไหน
ๆไม่บอกหรอก
โอ้ยเหี้ยแรงหมด
หมอกูบักวิ่งกูได้
ค่อยแตกทีค่อยแตกทีค่อยแตกทีค่อยแตก
พี่ท็อปตาย
อุ้ยเหี้ยเอ้ยมันมาจากไหนวะวาร์ปมาเลย
ยิงมาดิยิงมาเออ
มันกดท่าวิ่งมาแล้วก็แดดใส่แล้วก็
ครับพี่เอกครับพี่เอก
ตายแล้วตัวนี้
พี่เอกแทงครับพี่เอกผมปามีดครับพี่เอกโอ้โห
นินเข้ามา
โอ้โหหลบดี
นี่นี่นี่น่าจะได้อยู่
ไม่ตายมึงคิดดูดิสัตว์
นินจานาจินนี่ดาบดาบดาบช่วยกูหน่อยโอ้ย
โหโดนหกหมื่น
ไม่ทันหรอโอ้โดนถอนนี่เหี้ย
เกิดหมอเร็ว
เกิดขวาบู
เกิดหมอให้นะครับ
ไปฆ่า หนูดิ
หมอเพิ่งตาย
เออสวยมึงเห็นแม่ทัพมันปะล่ะไอ้แปลง
ไม่ทำไมมาตัวนี้มาเพื่อ
ดาบดาบปอ
ติดพิษตายเฮียโดดีดง
หนึ่งต้องให้ทับพิษให้ก่อน
รถเกาะเร็วรถติดปรสิตแล้วกูเองตุ้มปานครบมึงตายเฮีย
ปอไม่เห็นเรียกหาหมอ
เออ
เรียกแล้วไง
เจอกูชิตังมีสัตว์
ปงปงปังปัง
โอ้โหไม่ให้ป้าเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยสิบบวกสิบสองไม่กระตุก
พอปอมา
เอาโพก่อนนี่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอ้อมพิษโต้อีกกูเนี่ย
ยักยักปะตะกัก
เออมีหมัดเข้าหา
ดาบดาบ
ต้องแก้ว่ะแม่งโดนล็อกอ่ะโอ้ปั๊บแค่ยัง
โอ้โหสวย
เอกตีบ้าง
ตาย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 ดับตายดับตาย
กูแก้แก้แก้หมอยังไม่ทัน
โอ้โหเฮีย
แจ็คถอยไป
แม่
มันเกิดขวา
ถอยไป
ตีสอง
เฮ้ย เออ
ใหม่โคตรเอาอ่ะอันนี้ดังเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ปรุงนำนม
โอ้โหไอ้เหี้ย
ปันปันเสือเสือระวัง
ไม่ได้ละถอยไม่ได้ละไปไม่ออก
เออไปหมดถูกต้อง
เออ
โอ้ติดบวกสิบสอง
ไอ้ใบช่วยอยู่
แช่
เอ้า
แช่อีก
เอาใหม่ทำไมไม่ตายปะ
เนี่ย
ไปเฮียโดน
แค่ต่อกันไม่ได้
เอกหลบว่าเอกเอกกูแก้มึง
โอ้โหกูติดบวกสองไอ้สัตว์
ก็นั่นแหละกู
โดนยิงมาห้าหมื่นไอ้สัตว์
ไปไปช่วยช่วยช่วย
ไอ้ห่าทำไมกดยาฟูแม่งพิษเบาเบาวะตอนตอนกด
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันหลบ
พอพออยู่เฉย แก่ละ
แม่งหลบหลีกแทรกซึมใส่กู
วิ่งเฮียมีรถก่อยบนหัวไอ้สัตว์ลืมเลย ไปต่อ
ไปกันต่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนินจาเข้าพร้อมกันเลย
ตัว
จาจิน
เออ
ไม่ล็อกไว้อย่าให้มันเข้ามาตรงนี้
แย่แล้วแย่แล้ว
เออโดนธนูยิง
โอ้โหธนูยิงกูจ่อ
โอ้โห
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไอ้แปงแข็งใจไว้
ตายแล้ว พยายามเล่นข้างนอกเฮ้ยอย่าไปกันมากหมอตายก็ช่างมัน
ไม่ได้กันนี่พวกมันทำข้าง บ้านบ้านบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเข้าไปช่วยพี่โป้ดิ
เอ้ยไอ้ใหม่ทำไมสองหมื่นสองมึงตายแล้วอ่ะ
มันปรติดไอ้เหี้ยแบบแม่นปั๊มเลือด
อ๋อโอเคโอเค
สวยพี่ป๊อป
ไปไป
โอ้โหโดนตีสองหมื่นสองสองหมื่นหนึ่งกูตายเฉยเลย
เดินหมอกูหน่อยดิใครก็ได้
ปันปันปัน
ตีอยู่ตีอยู่
ไปไปไป
พี่โป้ไปเลยผมตาม
ไอ้เหี้ยมามันมามันมา ขอให้ยิงโดนโดนเปล่าไม่โดนขอให้ยิงโดนอีกรอบโอเค
ไอ้นี่เจ็ดมือเด้น้องบัง
โอ้โหอ้าวตายว่ะ
ไปครับไปครับ
แจ็คกูต้องอยู่กับ
วืบไอ้เหี้ยวืบมันวืบมามันวืบมา
อย่าเพิ่งไปพี่โป้ร้อนมันทำข้างเสร็จก่อน
ไม่มีท่าวิ่งนะ
เออกูก็ไม่มีกูแหลมไม่นั่นเลย
ยืนชิดเลยต้องยืนชิดเลย
แวะตรงกลางไว้โป้แวะแวะด้วยกัน
เดินเลย
แล้ว
โพมาไหวเชี่ยเสียวโดนโพยิง
ต้องแยกแยกแยกดาบที่นี้ก่อน
โอ้ผมพิษแล้วพี่โป้โอ้โห
เตรียมเตรียมแยะดาบมากำลังมา
เยอะ
เออ
ไอ้มัน
โดนนินว่ะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไปนะเดี๋ยว
โอ้ยสัตว์
โอ้สวย
โอ้
double kill ไอ้เหี้ย
ไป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 
เจอคิวไปเลย
ไอ้เหี้ย triple kill เหรอ
กูยืนอยู่กูยืนอยู่
ไอ้สัตว์
เออยังอยู่ยังอยู่
ไอ้โพตีตรงบันไดเมื่อกี้ใช่
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยกูตายเหี้ยหลังแอนนี่สัตว์
บ้านเยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนินจาไล่กูอยู่ไอ้ตบมันตบมัน
ช่วยโยช่วยโย
มามาแล้ว
รอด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 
เฮียกูทำข้างไม่ได้ ปัญหาเกิดแล้ว
เว้ยแล้วกูตายก่อนได้ไงเนี่ย
โอ้ยสัตว์
เกิดหมอยหน่อยนะ
อืมน่าทำแดงก่อนวะ
กูเอง
หมดยังในบ้าน
ตีไป
โอ้มายิงกู
เกิดหมอเกิดหมอทำแดงให้หน่อย
เฮ้ย
มันแตกพอดี
บอสิทธิ์ไปดิ
ตายห่าเหี้ยเอ้ยกูวิ่งไล่โพจนแม่งกูเลิก
เอ้ยนิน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 
ไอ้เหรอไอ้ตัดกูเองเนี่ยมันยิงกูเลย
โอ้ยเหี้ย
ก็กูเลิกไล่ไง
โอ้โหปานไม่งออกดีจังเลยวะอันกวางนี่
บันไดบันได
โอ้ปานไม่ออก
ว่ะ
นินจามเยอะชิบหาย
ดาบ
เอาดิ ปรสิตแล้วปรสิตแล้ว
เฮ้ยเฮียสูสีชิบหายเลยแต้ม
กูแสนห้า
เอ้ยชิบหายแล้ว
เหี้ยติดพิษตาย
นี่อย่าติดพิษตาย
โอ้โหกูไปสู่
ปั้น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 เกิด
ไปดิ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 
ไอ้สัตว์ หมอยิ่งน้อยๆอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่มีท่าวิ่งเหรอ
การให้ด้วยการให้ด้วย
ดาบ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 
พิษแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย
พิษแล้ว
ตายว่ะเฮียโฟไม่ตายว่ะเฮีย
โอ้พี่ปั๊บวิ่งไปช่วยไม่ทันว่ะ
สวยว่ะปั๊บเมื่อกี้โคตรสวยอะ
แช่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 ดาบแช่ดาบ
กูรอดเฉย
มันแก้มันแก้ดาบในบ้าน
โอ้ยเฮียแม่งยังเยอะเลยสัตว์
ตาย
ไอ้เหี้ยแปลงไอ้สัตว์
ครับ
โดนนำละ
แค่มากินซูชิว่างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามาตีมาตีปั้น
กินตีน
เดินมาดูพิษ
กินตีนก่อนตอนเนี้ยซูชิวางหลังให้กิน อยาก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 
ไปกี่วิ่งมา
ตายตาย
มาทับมาทับ
ที่ดาบมาอีกแล้ว
โอ้ยสัตว์ตายสามตัวพิษนินหมดเลยวะนะ
ไม่ได้
แม่แล้วกูไม่มีแก้
กูเองนินจานะ
เตรียมแล้วหลบหลีก
ปั้นมันปั้นมันไปยิงไกลๆดิ
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรบั๊กเนี่ยสัตว์
โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดน
เหี้ยเล่นพินจริงๆแม่นกว่านี้เลยสัตว์
กูยืนมองยืนมองหน้าหมออยู่กับสามวิไอ้ห่า
ไอ้กี่กันไว้หน่อย
เออยิงอยู่เออสวยไอ้เหี้ย สวยไอ้เหี้ย
โอ้โหสัตว์
นินจาเข้าบ้าน นินจาบ้าน
แต่เพราะอะไรไม่รู้
ห่วยเอ้ยบัฟตีไวหมดไอ้ควาย
เออโดนยืนอยู่เต็มเลยเฮียเมื่อกี้ตายเพราะอะไร
เออแต่ไม่แต่ไม่รู้มึงแช่ไม่ใช่หรอ
ไม่มันมีอีกข้างนอกอีกสัตว์
อ๋อ
มันมีข้างนอกอีกอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิหันหันต้นตีนนี่เหี้ย
แม่ทับ
หายเลยวะ
นี่ขอให้ยิงโดน
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
กูมากูมา
โอ้
เพลงนี้ไอ้เย้ไอ้สัตว์
กูติดบวก
อะไรอ่ะ
สองไอ้เหี้ยแม่ง นินสองตัวลุมตีกูเหี้ย
เอ
โอ้ยกูตายกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
อ
ไหนวะตายวะ
แก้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 ท็อปแก้
โป้ไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากลับมาเอาปั้นเร็วมาเอาปั้นเร็ว
เฮ้ยกูต้องตามพี่โป้
มันแวะกูมันแวะกู
โอ้
ตาย
ที่ผ่าน
ไอ้เหี้ย ไอ้ใหม่เตรียมล็อกดาบ
หวยแดงหมดอีก
ยิงโพดิ
ได้
โอ้ยตายตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตายแล้วมั้ง
พี่โป้ผมปล่อยพิษไปครั้งสุด
ถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาพอ อันกวางวิ่งมาสวยปั๊บ
ได้
พี่แปงเอาหมอให้เลยดิ
อ๋อหมออยู่ไหน
พอกูขอเก็บแก้วนะ
ไอ้แจ็คดาบ
ไปช่วยใหม่ไปซ้อนใหม่
พลสิทธิ์แล้วพลสิทธิ์แล้วตบเลย
ไอ้
เหี้ยเอ้ยจังหวะ
เฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยมันวิ่ง มีสี่หมื่นแปดแล้วซ้ำให้หน่อย
อ๋อยิง ไม่มีใครอยู่แล้วนะ
เราไม่ได้มาหลับคุมทำแดงอีกแล้ว
เออช่างแม่เหอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้ทำใหม่แดงอ่ะ
ให้สีเธอไม่มีแดงนี่
ธรรมดาฉันไม่ต้องใช้
แต่ฉันต้องใช้ยังไงล่ะอารยา
เฮ้ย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 หมอแม่ไอ้เหี้ย
สวยแจ็คตบมัน
ผมเป็นไรอ่ะเจ้าผู้ชายอ่ะ
นี่ผมชอบชอบผู้ชายเหรอ
ตีหมัดไม่โดนไอ้เหี้ยเหลือเชื่อไอ้สัตว์แม่งตีหมัดหลบหลีกไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้แกให้ไม่ทัน
เราต้องพิสูจน์ว่าเราไม่ได้เป็นเกย์อ่ะ
แล้วแม่งอันที่พิสูจน์แม่งใช่หมดเลย ต้องไปดู
หยุดยิ้มไม่ได้
ประเทศใหม่เลย
หลบหลีกหมดเลยปั๊บเออสามหมื่นเก้ามึงตีไม่ทับโดนก็พอแล้วปั๊บกูแก้ให้กูแก้ให้กูแก้ให้มึงอยู่
เฮ้ยแม่งสูสีดูดีว่ะปั้นเกิดทรายนะ
ต้องบุกบ้านหน่อยว่ะแปม
พี่โป้ไปยัง
เนี่ยไม้กูดูไอ้ตัวของเราเนี่ย
โอ้คนรื้อบ้าน
โอ้โห
ตีไป
ธนูยิงธนูยิง
เอาอีธนูนั่นดิอีสัตว์เออปั้นปั้นปั้นเออล็อกล็อกใหม่ล็อกยิงช่วยอยู่โอ้ดาบนั้น
เกิดหมอให้หน่อยครับเกิดหมอให้หน่อยครับ
เยี่ยหมด
ครับครับครับ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เออ
สวยปั๊บสวยมาก
อาบ้าน
พ่อมึงไอ้เหี้ยดาบเหี้ยนี่ไม่ตายทีสัตว์
ติดบวกสิบสองไอ้สัตว์เด้อ
เหมือนหยุดมาได้แค่
ยิงแรงยิงแรงแรง
ไอ้กูไม่แดงอะดิ
ปั้นจะแตก
ต้องเกิดหมอนะ
มาแล้วมาแล้ว
ต้องเกิดหมอนะ
เออ
วิ่งมาช่วยกูตรงบันไดดิ
มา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 
อู้สวยปั๊บ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
สวยสวยสวยเก็บทั้งหมดอันเนี้ยเออ
หมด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 
ไปแล้ว
หมดหมดหมด
ธนูมาไปช่วยแจ็ค
สวย
โอ้ตายก่อนหกหมื่น
ไม่ตาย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 นี่ไงเก็บมือ
โอ้กูตายเหี้ย
ไม่ไม่กูตายแล้วพี่
โอเคโอเคมึงตายแล้วมึงตายแล้ว
เอาตีไม่ได้
ปั๊บมึงต้องเล่นกลาง
ไอ้เหี้ยเอ้ยฟิชเชอร์แมนไม่ตายเหรอวะเมื่อกี้
พี่โป้ตายยัง
เฮ้ยเหี้ยฟิชเชอร์แมนไล่กู
แล้วไป
ไปดิไปดิ
โอ้โหไอ้สัตว์นินมึงเสียบไวไปไหมไอ้เหี้ย
มึงขอให้โดนบอกแล้วขอให้โดน
โดยโดนร้อยแล้ว
พิษไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูตีหมอแล้วกัน
มันตีป้อนอยู่มันตีป้อนอยู่
เฮ้ยดักเข้าบ้าน
เซฟหน่อย
ดาบในบ้าน
กูกันอยู่
เออหมอไม่ต้องเกิดละหมอไม่ต้องเกิดละหมอไม่ต้องเกิดละ
เออ
ไม่ต้องเกิดหมอแล้วนะ
โดดกันเราโดดกันเราโหสวยจัด
เฮ้ยสวยสวย
สวย
อ๋อ
โอ้ตายเหี้ย
แม่งกูข้างหมดพอดีเลยสัตว์
เหี้ย
เมื่อกี้ช้างแข็งเลยอ่ะชาเมื่อกี้แข็งแบบสวยมากเลยอ่ะ
เออ
เจ๊แข่งป่วย
อย่าอย่าเกิดหมอนะถ้าหมอใครเกิดก็เอาไปหลบเลย โอ้โหโอ้โห
มันโถมบ้านว่ะ
มันวิ่งหาหมอนใหญ่เลย
สวยสวย
ดาบช่วยกูด้วยกูกูไม่รอดละ
เออกูก็โดนไอ้สาย
ไอ้คือสนับสนุนเหี้ย
จบแล้วจบแล้ว ชนะหรือเปล่า
ไปแล้วกูหนี
ชนะดิ
อุ้ยชนะเฉย
เฮียกูติดลบไว้เฮียเฮียกูติดลบได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกู
ตั้งใจเล่นหน่อยน้ำใหม่มึงเล่นยังไงติดลบไว้
ตั้งใจเล่นนะนะใหม่
ไอ้เฮียมันติดมันทำไมกูติดลบไว้ที่พอเฮียอะไรวะ
วันนี้ผมไม่วันนี้ผม
ถ้าเล่นแบบนั้นอะ
วันนี้ผมไม่ด่าใครเลยนะครับอย่าด่าผมนะครับพี่
ไอ้กูติดลบได้ไงวะไอ้เฮียไอ้สัตว์